สนับสนุนโดยแผ่นรองเมาส์ gaming mousepad อาร์ จี บี ปกติราคา เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาท ซื้อที่ร้าน RID HiFi ราคาพิเศษ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท สนใจสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
อืม <laughs> ไม่หมุน ไม่หมุน <laughs> ต้องใช้มือช่วยถึงจะยอมหมุน ตายเถอะ เอาเอาเอาสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คลิปซ่อมพัดลมนะก็เวลาเราปรับสายแล้วมันก็เปิดเบอร์สอง เบอร์สองยิ่งเสียงดังครับ <laughs> ถามว่าเปิดตรงๆได้ไหมก็ ก็เปิดได้ครับผม แต่ว่าบางทีเนี่ยผมจำเป็นจะต้องสายเพราะว่าต้องใช้ลมเนี่ยเป่าทั้งคนนะฮะทั้งคอมแล้วก็ทั้งคนนะบางทีคนนั่งตรงนี้ต้อง ต้องได้ลมด้วยนะครับ <laughs> ก็จะเป็นต้องเปิดสายเนี่ย แล้วทีนี้เฟืองเฟืองสายมันไม่ดีนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับอ่ะดูดู <laughs> อ่ะปิดก่อน ปิดก่อน อันนี้ผมถอดฝาท้ายเอาแล้วนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวไฟดูด อ่ะ ทีนี้นะครับ เฟืองท้ายมันเป็นแบบนี้ ผมสั่งแล้ว มันเป็นชุดแบบนี้ แต่ตรงนี้ปัญหาคือคือผมถอดน็อตยึดตรงนี้ออกไม่ได้ เนี่ย ตรงนี้ นี่นะฮะ ถอดออกไม่ได้ ผมจะลองพยายามถอดดูแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าถอดไม่ได้ ผมจำเป็นจะต้องใช้เบ้าเดิม เบ้าตัวนี้นะฮะ ผมจะเอาคว่ำลงแล้วก็ลองสวาดขันดูนะฮะ ไม่รู้ว่าจะคลายได้ไหมนะครับ ขอให้คลายน็อตได้แล้วกัน เดี๋ยวคว่ำลงแป๊บนึง เอาลงนอนลงพื้นเลย มีผ้าคีริ้วด้วย เรียบร้อยครับ เอ๊ะห้องมันมืดไปเนี่ย เดี๋ยวไปเอาไฟแป๊บนึงฮะ แป๊บนึงนะ ได้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ คือผมจะขันเอาน็อตตรงนี้ออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะขันได้ไหมนะครับ ผมลองเอาไขควงแล้วครับ ไม่ไหวครับผม อ้าว อันนี้สั้นอีก ติดไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวต้องไปหาตัวยาวแล้วเนี่ย อันนี้สั้นเกิน มา ขันออก ขันออก ต้องจับไว้นี่แหละ งานนี้มีแตก เรียบร้อย หลุดแล้วนี่ ใช้ไขควงนี่ขันยากมาก สว่านนี่ทีเดียวรู้เรื่อง อุ้ย อันนี้รูดเลยเนี่ย <laughs> จบ จบไหมเนี่ย งานเข้าแล้วฮะ แย่แล้วคุณผู้ชม รูดเลยอ่ะรูดรูด โอ้งานเข้าแล้วหัวรูด นี่ครับมองไม่เห็น นี่ไงรูดออกแค่ตัวนี้ตัวเดียว ตายแล้วทำไงดีทีนี้ น็อตออกแค่ตัวเดียว อืมผมจะทำยังไงดี เดี๋ยวก่อนนะหาวิธีเอาน็อตตรงนี้ออก ควานเหรอเจาะเหรอควงไอ้ควงแบนน่าจะขาดขันได้อยู่นะหัวกระจายครับผม เรียบร้อย เอาละไหนๆก็รูดแล้วนะครับผมว่าจะ เปลี่ยนมันเลยนะครับ ผมจะเอาคว้านไปเลยนะคว้าน เอาสว่านครับผมคว้านออกคว้านเอาหัวออกแล้วก็ปลดออกมาเลยเพราะว่าอีกฝั่งนึงเราขันออกมาได้แล้ว เดี๋ยว คลายตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ออกมาก่อน ซีสตาร์ทเนี่ยแกะออกมา โอ้โหน้ำมันเต็มมือเลยเก็บซีสตาร์ทตรงนี้ก่อน ความจริงไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะแต่ผมผมอยากเปลี่ยนนะครับตรงนี้มันนี่ละคลายออกมา โอเค น็อตก็รวมๆกันไว้ก่อน ปลดออกครับอันนี้ก็ขันออกครับ คิดว่าจะเปลี่ยนง่ายๆนะที่ไหนได้ ยากมาก เดี๋ยวไปเปลี่ยนดอกสว่านก่อนใช้ดอกสว่านนี่กับ burn ตรงนี้เลย burn ตรงนี้ออก burn ตรงนี้แล้วก็ยกออกเลยนะครับเดี๋ยวไปเอาดอกสว่านก่อนเปลี่ยนดอกก่อนอ่ะ ได้เวลา burn แล้วครับ burn หัวน็อต burn เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะครับ ผิดด้าน เรียบร้อยนี่หลุดแล้ว โหขี้ขี้เหล็กเต็มเลยเดี๋ยวต้องเอาออกแล้วเนี่ย นี่เรียบร้อยแล้วติดติดมาเลยนะครับหัวมันนี่เนาะ เดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วกันต่อไปก็ขันตรงนี้ออก นะครับ ลมต้อง ขันเอาขายืดตรงนี้ หลุดแล้วหลุดง่ายมาก นี่นะครับมีมีน็อตอยู่นี่ ขันเอาน็อตตัวนี้ออกเดี๋ยวหาที่วางก่อนโอเคมุมนี้ได้ ไขควงนี่ต้องหาแบบดีๆหน่อยนะครับที่จับแบบ มาตรฐานแน่นๆหน่อย น็อตมันชอบแบบหัวมันชอบรูดนะฮะ รูดแล้วแย่เลยเนี่ย นี่ผมไม่รู้จะแก้ยังไงเนี่ย จะเอาน็อตเกลียวใส่แทนกัน เกลียวหยาบครับใส่แทนเนื้อมันเป็นเนื้อนี่เนาะ มันไม่ใช่นี่เหล็กครับมันเป็นคล้ายๆอลลอยคล้ายๆอลูมิเนียม ไม่ใช่อลูมิเนียมมันคล้ายๆดีบุกอะเนี่ยคุณผู้ชม คล้ายๆดีบุกนะ เปื่อยมากเลย ต้องใช้เกลียวหยาบเนี่ย อันเป็นนี้มันเป็นพลาสติกเนาะ อ่า เรียบร้อยเคาะหน่อย บรรลัยการช่าง <laughs> บรรลัยการช่างครับ หลุดซีหลุดซี ค่อยๆเคาะแล้วกัน หรือว่าต้องขันเฟืองตัวนี้ออกด้วย อุ้ย ไม่ออกแฮะ อ้าวหลุดเฉย <laughs> เรียบร้อยครับนี่มันเป็นเบ้าแบบนี้เลยเราจะเปลี่ยนทั้งเบ้าเลยครับผม แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือรูน็อตตรงนี้ นี่ที่ผมเอาออกเมื่อกี้นี่ โอ้มีขี้เหล็กจะเข้าในมอเตอร์ไหมเนี่ย ที่ไม่ได้ปิดด้วย รอเบ้าตัวใหม่มากัน อืมโอเคนี่นะเบ้าตัวใหม่นะครับเราจะเปลี่ยนทั้งเบ้าเลยเฮ้ยใส่ได้ไหมเนี่ยตรงรุ่นไหมเนี่ยทำไมมันโคลนเคลนยัง เอาได้นี่ตรงรุ่นพอดีเป๊ะเลยเนี่ยว้าว เดี๋ยวผมหาวิธีเอาน็อตตัวนี้ออกนะครับ หรือไม่ผมก็จะเจาะ เจาะนะฮะเจาะตรงนี้นะครับมันมีรูอีกสำรองอีกรูนึงนี่นะจะลองเจาะดูนะครับถ้าเจาะได้ก็จะเจาะตรงนี้เอาเอาแล้วกันนะฮะอันนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้หรือว่าถ้าเอาตัวนี้ออกได้ก็เอาเอาออกนะครับเดี๋ยวผมหาวิธีแป๊บนึงสักครู่สักครู่นะฮะขอเวลาคิดก่อนนะคิดสักสามสิบวัน เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับเออมีมีเสียงเพลงแทรกนิดนึงนะพอดี ทั้งวิทยุทั้งเปิดเพลงด้วยนะฮะ ก็ผมเอาครีมจิ้งจกนะฮะขันนะฮะขันคืนนะฮะขันคืนเนาะ ขันคืนแล้วมันก็จะคลายขึ้นนะฮะ ขัน ขันหมุนไปด้านซ้ายมันนี่เนี่ยนะฮะหัวมันจะลอยขึ้นลอยขึ้น ทีละนิดทีละนิด พอมันขึ้นมาเสร็จก็หมุนครับผมหมุนออกมาเลย อ่ะมันจะเหมือนจะสุดคีบเลยครับผมหมุนเลยเกลียวตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่น็อตหยาบเข้าไปแทนนะครับ ตะปูเกลียวเลยครับน็อตหยาบเลย จัดไปเลย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันนะครับ คลายตรงนี้ออก โชคดีที่มีครีมเนี่ย ถ้าไม่มีครีมนี่แย่เลยเนี่ย เป็นฝ้าเลยเนี่ยไม่ใช่ <laughs> คนละครีมเลย เจเลง ตอน ช่วงนี้ผมจะไม่ใส่เพลง background แล้วกัน ให้ฟังเพลง background ที่มันผมเปิดแล้วกันนะ ขันละ โอ้ใช้เวลา ค่อนข้าง นานพอสมควร นี้ฝากถึงผู้ผลิตนะฮะน็อตนี่ต้องขอเป็นวัสดุที่หัวแบบดีๆหน่อยแล้วกันหัวมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย แบบเนี้ยมันรูดง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ขันยากมากเลยขันออกยากมาก <coughs> เอ้ย โอ้โหกว่าจะออก ใช้เวลาสามสิบเดือนแล้วมั้ง เอามือขัน ง่ายกว่าเยอะเรียบร้อยละ เรียบร้อยครับทีนี้ก็ ใส่ตัวใหม่เข้าไป เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ปลดขึ้นกัน ล็อกไว้ก่อน ตัวเฮา มันรู้สึกไม่ไม่ค่อยตรงแฮะ สรุปว่าตรงรุ่นนะ <laughs> ตรงนี้แหละครับจะเอาอะไรมาขันทีนี้ อืม อ่ะน็อตหยาบไปหาน็อตหยาบแป๊บ มีน็อตหยาบอยู่ ไม่รู้ว่าจะยาวไปหรือเปล่านะน็อตหยาบเนี่ยลองเทียบกัน แต่พอมันลงไปมันก็ไม่ติดอะไรไม่ติดอะไรนะคุณผู้ชม นี่ด้านล่างมันมันโบอีกเยอะเลยนะ นี่ นี่นะครับมันไม่โดนอะไรนะครับก็เสียบไปได้แล้ว เดี๋ยวเรายึดฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฝั่งนั้นไม่ต้องห่วงครับขอแค่ฝั่งนี้ ยึดได้ หาไอ้ควงที่มัน ขันเข้าไปครับ นี่ไงเกลียวหยาบครับ เฮ้ยอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ย น่าจะอยู่นะ โอเคเรียบร้อย ต่อไปใส่เกลียวละเอียดฝั่งนี้ที่เราใช้ ขันออกมา เกลียวละเอียด ถูกตัวไหมเนี่ย ขันเข้าไป เรียบร้อย ไม่ต้องแน่นมากแต่ก็ต้องแน่น <laughs> อันนี้บ้างฮะ เอาล็อกขึ้นมาก่อน อันนี้ก็เสียบเข้ามาแบบนี้ อุ้ย งานเข้าแล้ว ขอหมุนขึ้นมานิดนึง เอาลงอีกนิดนึง โอ้โห แข็งมาก เออ เรียบร้อย เสียบเข้าไปเรียบร้อย ขันคืนให้ที เอามือหมุนเข้าไปก่อนครับ อ่า อุ้ย เดี๋ยวนะ นั่งผิดฝั่ง แต่ปีก่อน ตรงไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่ถนัดเลย หาวางก่อน จับกล้องไปด้วย ขันไปด้วย ไม่ถนัดเลยนะ อ้าว โยกเฉย โอ้โห อ่ะ เรียบร้อยครับ ฝืดไหมเนี่ย ฝืดเกินเปล่า คลายนิดนึง โอเค อันนี้บ้าง อันนี้ก็ล็อกใส่เหมือนเดิม ฝาตรงนี้อ้าเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไหวไหมเนี่ย อ้าว เรียบร้อย กดสายคือกดลงใช่ไหมฮะ นี่ผมกดลงแล้ว ลองสายดู อ่ะ ลองเปิดดูครับผม เบอร์หนึ่ง เฮ้ย เสียงอะไร นี่เลยเงียบ เงียบสนิท ไม่มีก๊กก๊กแล้วฮะ มีนิดนึง ลองเบอร์สองดูอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เหมือนมีอะไรเข้าไป ยัดตรงมอเตอร์ นี่ สายละ สุดยอด เฮ้ย เสียงอะไร เหมือนมันบดอะไรสักอย่างหนึ่ง อืมโอเค อะไรสงสัยเศษ เศษอันนั้นแน่เลย อาจจะนะฮะ เอออ่ะใช้งานได้นะครับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ประกอบนะฮะ ครอบฝาแล้วก็ใส่ ที่ดึงนะครับ นะฮะให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยครับไปแล้วบ๊ายบายครับใช้งานได้ปกติครับดีเยี่ยมนะฮะ เออเดี๋ยวผมขอเคลียร์อันนี้ก่อนต้องเอาไปเป่าไว้ก่อนเนี่ย ดังก็แก๊สก็แก๊สเนี่ย นี่ สงสัยเศษนั้นเข้าไปแน่เลยโอเค ไปแล้วครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.